มาลองทำวิดีโอเท่ๆด้วย AI ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Krea.ai เวอร์ชันวิดีโอ Krea.ai เนี่ยผมเคยรีวิวไปหนึ่งรอบนะครับ เป็น text to image แบบ real time เลย เราวาดอะไรไปปุ๊บ มันสร้างภาพตาม prompt ที่เราวาดไปได้เลย เขาเพิ่งเปิดเวอร์ชันวิดีโอครับ ตอนนี้เป็น Open Access เนาะ เหมือนจะให้ลองใช้ฟรีได้ด้วย ลองมาเกือบเดือนเนาะเขาถึงจะเปิดให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะครับ กลไกการทำงานของเจ้า Krea Video เนี่ย วิธีการคือเขามี keyframe ครับตรงนี้ และเขามี text prompt ครับ keyframe เนี่ยเราสามารถโยนรูปไปได้ มันจะใช้รูปตั้งต้นเป็น image to video เนาะ แต่มันไม่ได้ใช้แค่รูปครับ มันจะใช้ text prompt ข้างล่างเนี่ยประกอบกัน หมายความว่ามันจะอ่านว่าโอเค ช่วงนี้นะ ใช้รูปนี้เป็นรูปตั้งต้นนะ ใช้รูปนี้นะ และใช้รูปนี้นะ แต่บริเวณนี้นะ ผม prompt ไปว่าเป็น a man run to stand in high tech jacket อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ช่วงนี้นะ transform ตัวเองไปเป็น Iron Man เนาะเห็นไหมมันก็จะทำแบบนี้เท่ๆให้เลย ซึ่งเขามีฟิลเตอร์หลักๆอยู่ประมาณ 4 แบบ Film Render Animation และ Experimental เนาะอ่ะลองดู Render กัน พอกดตรงนี้เสร็จกด generate video นะครับอ่ะออกมาแล้วนะครับเวอร์ชันนี้นะครับผมเหมือนโทนี่สตาร์กเลยเนาะกดตรงนี้นะครับ มี setting ด้วย เราสามารถ set size ของวิดีโอได้นะครับ set motion ได้เนาะแล้วก็สั่งให้ loop ไม่ loop ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเขาจะ gen เวอร์ชันแรกที่มันเป็นเวอร์ชัน low quality ก่อนเนาะ หลังจากนั้นเขาจะ gen อีกหนึ่งรอบครับ เป็น high quality แบบนี้ให้นะครับ ลองดาวน์โหลดกันครับ Dimension file ที่ดาวน์โหลดมาตอนนี้เนาะประมาณ 1024คูณ576 นะครับ เป็น MP4 เนาะ ซึ่งเอาจริงก็เท่มาก เทคโนโลยีไม่ได้ใหม่มาก แต่วิธีการสั่งงานของเขาที่ผสมระหว่าง image prompt กับ text prompt แล้วมี transition และมีช่วงเวลาให้ด้วยเนี่ย เออเท่มากๆเนาะ งานที่ได้จาก Krea AI ครับ ดู original ก่อน อ่ะ อันนี้วิดีโอ trailer เขานะครับ เขาบอกว่าใช้ฟรีเลยเนาะ คิดว่าน่าจะยังดาวน์โหลดได้แบบไม่จำกัดนะครับ แต่ไซส์มันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะ ดูศิลปินคนนี้ทำครับ ผมชอบเขามาก เนี่ยเท่มาก เป็นการเล่าเรื่องแบบที่เราเห็นการเคลื่อนไหวของมุมต่างๆในเมืองอย่างเงี้ย หรือแม้แต่อันนี้ครับ ซึ่งก็เท่มากเหมือนกัน เอารูปจริงมาเนาะ แล้วใส่แล้วเปลี่ยนให้มันเป็นคลื่นในทะเลครับ เท่เท่งานนี้เท่มาก หรือแม้แต่งานของคนนี้นะครับ สร้างรูปด้วย Midjourney เนาะ3รูปนะครับ แล้วเอามาลิงก์กันผ่าน Krea Video นะครับ trailer หนังดีๆ นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจทำวิดีโอด้วย AI แบบใหม่เนาะ ไปลองเล่นกันได้ Krea.ai เปิดเข้ามาจะเจอหมดนี้ครับ วิดีโอ AI Video Generation เนาะ คิดว่าสักพักเก็บเงินแน่ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วง demo ของเขาอยู่ ถ้าเก็บเงินน่าจะไปอยู่ในแพ็คของ pricing ตอนเนี้ยที่เขาก็เก็บในการทำภาพแล้วแหละ ถ้าฟีเจอร์วิดีโอเขาเสถียรแล้วเขาน่าจะมาแพ็คไว้ในราคาประมาณนี้แน่ๆ แล้วก็น่าจะ Export เป็นวิดีโอเป็น High Def มาให้เราไปใช้งานต่อได้ แต่ถ้าใครอยากลองเล่นก่อนนะครับ เป็นลองเล่นกันได้เลยครับ กับโหมด Video AI Generation by Krea.ai.